สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์นะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดศรีสำโรงนะคะตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็พาสาธุชนนะคะได้มาที่วัดศรีสำโรงนะคะค่ะและภายในวันที่ 29 ธันวาคมถึงวันที่ 4 มกราคม 2516 นะคะก็จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะของวัดศรีสำโรงนะคะค่ะประวัติและความเป็นมาภายในวัดจะเป็นไปมาอย่างไรนะคะและว่าจะจัดงานตอนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดเลยค่ะไปเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยม สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูเกษมพัฒนากร เจ้าวาดวัดศรีสำโรง เจ้าคณะตำบลหนองตาดเขต1บ้านสำโรงตำบลหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ในวันที่29นี้ ทางวัดศรีสำโรงจะได้ ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต จนถึงวันที่ 4 มกราคม 2566 เป็นเวลา 7 วัน 7 คืน ก็จะเริ่มงานวันที่ 29 นี้เป็นวันสวดถอนสีมา วันที่ 30 เป็นวันเปิดงาน วันที่ 4 เป็นวันตัดหวายลูกนิมิต เพราะฉะนั้นญาติโยมที่จะมาร่วมทำบุญก็มาในช่วงนี้ตั้งแต่ 29 ถึง วันที่ 4 วันที่ 5 เป็นวันทำบุญตักบาตรเป็นวันสุดท้าย วัดนี้สร้างมาตั้งแต่ปี 2470 หลายปี 2470 หลังจากนั้น ก็ อยู่ในชนบทมาเรื่อยๆไม่ค่อยได้สร้างอะไร หลวงพ่อองค์ก่อนๆก็ไม่ค่อยได้สร้างก็เลยมาอาตมาเพิ่ง จะมาอยู่เมื่อปี 2523 อุปสมบท 2523 แล้วก็ทำตั้งแต่นู้นมาจนบัดนี้ก็ 44 พรรษา อายุก็ 75 ปี สิ่งต่างๆก็ยังไม่เสร็จจะเป็นหอระฆังจะเป็น เมรุหรือเมน พวกนี้ยังไม่เสร็จอุโบสถนี่ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 36 หลายปี 20 กว่าปีกว่าจะได้ ปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ย เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มีโอกาสก็เจริญพรเชิญ มาร่วม ในงานนี้ ตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2566 การเดินทางจาก ตัวเมืองบุรีรัมย์หรือจากกรุงเทพถ้ากรุงเทพมาถึง มาถนนสาย 226 มาถึง ก่อนจะเข้าบุรีรัมย์ 11 กิโล ถ้ามาจากทางตะวันออกมาจากสี่แยกกระสังก็มาถึงบ้านไชโยงก็จะมีทางเลี้ยวขวาเข้ามาประมาณ 2.8 กิโลแค่นั้นเอง นะโยมก็มาได้ในช่วงนี้ก็อย่าลืมมาร่วมงานร่วมทำบุญด้วยกัน ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องสร้างยังไม่เสร็จหอระฆังก็ยังเหลือ อุโบเมน เมรุก็ยังไม่เสร็จแต่ก็ใช้ไปแล้วบางแล้วเยอะแยะ หลายหลายร้อยศพเหมือนกันเถอะ ก็ยังเหลืออีกพวกห้องน้ำห้องสุขาอีกเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ขอ เวลาโยมเพียงเท่านี้ ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำ มาตลอด จงเป็นเหมือนพรที่ประเสริฐที่จะส่งผลให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุขตลอดปี 2566 นี้ทุกท่านทุกคนเทอญ